ฝึก คือการที่เราต้องฝืนจากสิ่งที่เราคุ้นเคย ฝน คือการทำให้คม ทำให้ชำนาญ การฝึกฝนจึงเป็นการฝืนในสิ่งที่เราคุ้นเคย เพื่อพัฒนาตนเองให้ชำนาญต่อการกระทำความดี มีความเฉียบคมต่อการนำธรรมะมาใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนนี้ จึงขอเรียนเชิญ น้องนักเรียนหญิงมัธยมปลาย อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี เข้ารับการอบรมในโครงการมัชฌิมธรรมทายาทหญิงรุ่นที่ สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ หก พฤษภาคมนี้ ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย วันธรรมดาสมัครได้ที่กองบริหารงานอาสาสมัคร สำนักศรัทธาภิบาล ในวันอาทิตย์ สมัครได้ที่เสา พี ยี่สิบเอ็ด สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือ ศูนย์แปดสาม ห้าสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดแปดศูนย์ หรือ ศูนย์แปดสาม ห้าสี่ศูนย์ เจ็ดสองสี่หก